สวัสดีครับ มาอีกแล้วนะฮะ คลิปแชร์สินค้าไอเดียของ ebay นะครับจัดทำโดย oatonline.com นะฮะเว็บไซต์ที่สอนขายของออนไลน์และเรามีเครื่องมือตอบโจทย์นะครับ ลิงก์สินค้าเฉลยเลยว่าอะไรบ้างที่ขายได้บน ebay ทั้งของไทยและของเทศ แล้วก็เทคนิคต่อยอดหาสินค้าร้อยโซพันโซเพื่ออะไรครับ นี่ครับ โชว์ของก่อนเลย คนนี้เรียนมา 1 ปีนะฮะ ยอดขาย 200,000 นะฮะ ภายใน 3 เดือน ตกเฉลี่ยเดือนละ 70,000 ครับ และที่สำคัญอีกเรื่องหนึ่งครับ เทคนิคที่สำคัญคือการวิเคราะห์ ถ้าเราวิเคราะห์ดีนะครับ ของจะไม่กองเต็มบ้าน หลายๆคนกลัวของกองเต็มบ้าน คนนี้ลงสินค้ามา 700 รายการครับ ขายไม่ออกแค่ 6 เอง นี่คือหลักสูตรของ oatonline ครับ ตั้งใจทำวิเคราะห์สินค้า วิเคราะห์ keyword แล้วก็ตั้งใจลงวันละชิ้นครับ ภายในปี 2 ปี คุณจะมียอดขายที่ดีครับ มันอาจจะไม่ได้ทำภายในเดือน 2 เดือน แต่ว่าถ้าเราตั้งใจทำจริงนะครับ มันเห็นผลครับ สนใจติดต่อได้นะครับ อ่ะเข้าเรื่องดีกว่านะฮะ สินค้าของวันนี้นะครับ นี่เลย uncensor เลยเต็มๆเลย ถ้ามีงานเก๋ๆนะฮะ เป็นแบบเป็นอย่างเงี้ย เป็นถ้วยเป็นอย่างเงี้ย จริงๆมันก็ของปลอมแหละ มันก็ไม่ใช่ของแท้นะครับ ราคาขายอยู่ที่ 804 บาทนะฮะ และที่สำคัญที่ผมชอบไปคุณดูดิ1 view per hour โอ้ชั่วโมงหนึ่งมีคนเข้ามาดูคนหนึ่งวันหนึ่งมีคนเข้ามาดู24 คนแล้วก็ขายไปแล้วถึง 118 โซเอาง่ายๆถ้าเกิดเพื่อนมีกระบอกเก๋ๆไกลๆอย่างเงี้ยนะฮะ น่าสนใจครับ และก็สำหรับเพื่อนๆนะครับ ถ้าต้องการเฉลยชื่อ title ว่าเขาใช้ keyword อะไรเพื่อที่จะไปต่อยอดเครื่องมือ keyword หา keyword วิเคราะห์ keyword เพื่อที่จะขายสินค้าแนวนี้นะครับ ที่ผมชอบอีกตัวหนึ่งราคาดีนะ ผมบอกว่าปั่นไปถึงพันได้นะจริงๆ ถ้าเกิดแบบคุณสวยเก๋ไก๋อะไรอย่างเงี้ย ตั้งไปเลยนะครับ ออกเดือนละชิ้น 2 ชิ้น คุณก็รวยได้เพราะอะไร1ชิ้นเนี่ยมันไม่รวย แต่ถ้าเกิดในร้านเราอนาคตเรามี 200 ชิ้นเหมือนเพื่อนคนนี้ไงเห็นไหมเพื่อนคนนี้มี 700 ชิ้น แต่หนึ่งในนั้นน่ะมันคือมันออกเรื่อยๆครับนะอ่ะเฉลยนะครับโค้ด U0804202011G จัดมาจัดไปนะฮะโค้ดเตรียมไว้เรียบร้อยแล้วอ่ะคลิปนี้จัดทำโดย oatonline.com นะครับเว็บไซต์ที่สอนขายของออนไลน์นะฮะเรามั่นใจว่า ebay คุณทำเองได้ แต่ถ้าเกิดคุณเรียนกับเรา ผมมั่นใจว่ายอดขายคุณจะโตแบบก้าวกระโดดครับอ่ะหลักสูตร oatonline มีแบบจับมือทำจับมือทำผ่าน Skype นะฮะ แล้วก็เรียนแบบดู YouTube และที่สำคัญเลยนะฮะ เครื่องมือนี่แหละ ผมมั่นใจไอ้ตัวเครื่องมือนี้แหละ ที่จะทำให้คุณเติบโตอย่างก้าวกระโดด เพราะส่วนใหญ่ไม่รู้จะขายอะไร แต่เครื่องมือนี้วันเดียวเนี่ย คุณเรียนวันเดียวเนี่ยคุณจะเห็นของที่มันน่าขายเต็ม ebay ไปหมดเลยนะครับ ดูรายละเอียดโปรโมชั่นต่างๆนะฮะได้ที่หน้าเว็บไซต์นะฮะ แล้วก็ติดต่อเราทางไหนไปที่เว็บไซต์ oatonline.com นะครับ คลิกเพิ่มเพื่อนเข้ามาครับ เข้ามาคุยกับเราทางไลน์นะฮะ พิมพ์เองก็ได้ครับ ไปที่ไลน์เพิ่มเพื่อนพิมพ์ at ข้างหน้าตามด้วยโอ๊ตออนไลน์ครับ เบอร์โทรของเรานะฮะ 0888611616 ครับ จัดมาจัดไปอ่ะฝากด้วยนะฮะ YouTube เราปล่อยคลิปทุกวันฝาก Subscribe กดกระดิ่งให้ช่องเราด้วยนะครับ ช่องโอ๊ตออนไลน์นะฮะ เรามีโซเชียล Facebook Fanpage oatonline Twitter oatonline และ Instagram oatonline ใครชอบเล่นตัวไหนก็ฝาก Follow เราด้วยนะครับ สวัสดีครับ